สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกมนะจ๊ะ <laughs> เราก็มาอยู่กันกับเกม Wittle Defender นะยังเล่นอยู่นะ แต่แบบบางทีไม่ได้เอามาลงเพราะว่ามันยังไม่มีอะไรที่อัปเดตมากมาย แต่ว่า ล่าสุดก็ได้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงก็เลยเอามาเล่าให้ฟังว่ามันคืออะไรนะ ในส่วนของสมบัตินี่ไงตรงนี้ สมบัตินะ สมบัติที่มีอยู่ตอนนี้ก็เท่าที่สังเกตอาจจะไม่มีเลเวลสูงกว่านี้แล้วนะ ก็คือเป็นเลเวลสีม่วงนะ แต่ว่าสีม่วงเนี่ยมันสามารถตีบวกได้ก็คืออัปเกรดเป็นบวกหนึ่งอย่างนี้นี่อันซ้ายบนสุดนะเห็นไหม ซึ่งถามว่ามันบวกยังไงนะ เดี๋ยวจะกด แกะออกมาก่อนนะถอดออกมาก่อน ถอดออกมางี้ เวลาที่เราใส่เจ้าอุปกรณ์ที่เป็นสีม่วงอะนะ ให้เราดูนิดนึง สมมุติถ้าเราจะผสมใช่ไหมในกรณีที่เราผสมพวก สีเทา สีเขียว แล้วก็สีฟ้าเนี่ย มันจะผสมได้ก็ต่อเมื่อนี่เรากดเข้าไปดูกัน สมมุติถ้าเราอยากจะผสมสีฟ้าใช่ไหมเราก็จะต้องสีฟ้าอันนี้ แล้วก็ต้องใช้อันเดียวกัน ทั้งหมด3อันนะ อย่างเช่นว่าไอ้เจ้ารูปพระอาทิตย์เนี่ยก็ต้องใช้พระอาทิตย์เนี่ย3อันถึงมันถึงจะผสมได้นะอัมพันธ์วิญญาณไฟ แต่ว่าถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยไม่ใช่นะ ถ้าเป็นสีม่วงเนี่ยเขาไม่ได้แบบว่าต้องเป็นรุ่นเดียวกันแบบนั้น อย่างเช่นว่าตอนแรกเนี่ยจะมีเจ้าพลังสายฟ้าเนี่ยมีทั้งหมด4อันนะ พอเรากดเข้ามาอย่างเงี้ยปุ๊บ กดผสมแล้วผสม ตอนนี้การผสมเจ้าสีม่วงเนี่ย เขาให้ใช้แบบเดียวกัน ไม่แน่ใจว่าต้องเป็นแบบเดียวกันหรือเปล่านะ แต่ว่าอาจจะใช้เป็นแบบอื่นได้ก็ได้ ก็คือสามารถใช้เป็น สายฟ้าที่ สีม่วงเหมือนกัน แต่ว่าไม่เป็นรุ่นเดียวกันก็ได้นะ อันนี้คือในกรณีที่เป็นเจ้า ยังไม่บวกเนี่ยได้แน่ๆ แต่ว่าถ้าเป็นบวกแล้วอันนี้ยังไม่แน่ใจนะ ถ้าอยู่ได้เดี๋ยวจะมา confirm อีกทีหนึ่งอย่างเช่นว่าอย่างเงี้ยผสมเนี่ย อันนี้เป็นธาตุลมใช่ไหม เห็นช่องหลังด้านหลังของเขาป่ะเนี่ยมันจะเป็นธาตุลม2อันนะอย่างเงี้ย หมายความว่าให้ใช้เป็นสีม่วงที่เป็นธาตุลมอะไรก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องตรงรุ่นกัน ก็รวมกันออกมาเป็นบวก1ได้เลยพอบวก1ปุ๊บเนี่ยมันจะได้พลังโจมตี ได้พลังป้องกันแล้วก็ชีวิตเนี่ยเพิ่มอีก 0.6% นะมันก็เก่งขึ้นไงล่ะ แต่ว่าอันเนี้ยเวลาเราผสมเดี๋ยวเรามาสังเกตกัน นี่มันให้ใช้แบบเดียวกันที่เป็นบวก1นะแสดงว่าอันเนี้ยจะต้องผสมตรงรุ่นเท่านั้นแน่ๆเลยอย่างเงี้ยนะมันต้องผสมตรงรุ่น ต้องใช้เป็นเจ้าก้อนเนี้ยบวก1ทั้งคู่แต่ใช้แค่2อันไงซึ่ง2อันก็ยากแล้วนะเพราะว่า1อันของมันเกิดจากอันเนี้ย ประมาณ3อันรวมกัน <laughs> มันก็เท่ากับว่าการที่จะบวกขึ้นไปเป็นบวก2เนี่ยต้องใช้สีม่วงทั้งหมด6อันนะ ก็มีความยากนิดนึงแต่ว่าเสร็จแล้วคราวนี้ก็ได้มาแล้วนะโอเค ใส่เข้าไป มันก็จะทยอยได้มาตามการเล่นนั่นแหละ เดี๋ยวใส่นี้กัน มันกลายเป็น 4.4 เลยเห็นไหม มันก็จะเก่งขึ้นนะ เพราะมันบวก 0.6 จาก 3.8 ใช่ไหมบวกเข้าไปอีก 0.6 ก็กลายเป็น 4.4 นะ ถามว่าเอ้ยบวกเข้าไปดีไหมก็พอใช้ได้นะเพราะว่ามันเพิ่มพลังของเจ้าเทวดาแล้วก็เพิ่มเมื่อเทวดารักษาจะเพิ่มการโจมตี 5% ของเป้าหมายด้วยก็ดีนะเนื่องจากว่ายังไงตัวเทวดาก็ใช้บ่อย ไม่ใช่คำว่าใช้บ่อยใช้ตลอด <laughs> เพราะงั้นก็เท่ากับว่าการทำชิ้นนี้มาก็ไม่สูญเปล่าหรอกให้ทำไป โอเคเรียก ไอเทมให้ดูนะเผื่อว่าจะได้ผสมให้ดู นี่ไงได้มาอีกแล้วได้สัญญาณ overload ดีเลิศมาอีกแล้วนี่ สมบัตินะเวลาเราผสมเนี่ย ในขั้นแรกอะเรากดไปเลยผสมทั้งหมดเนี่ยมันจะมีแค่สีม่วงอะที่เราต้องมาเลือกเองนิดหน่อยเพราะว่าบางทีสีม่วงมัน เขาเรียกว่าอะไรมันนั่นนะ แล้วก็บางทีมันผสมไม่ได้ในทั้งที่เรามีสีม่วงตั้งหลายอันเลยเป็นเพราะว่าเราใส่อยู่นะให้เราถอดออกมาก่อนนะพอถอดออกมามันถึงจะผสมได้นะ มันไม่ใช่ว่าใส่อยู่แล้วมันจะผสมให้โอเคสรุปว่าไม่มีให้ดูนะว่าจะผสมยังไงเนื่องจากว่าของมันไม่พอนะ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็มีซ้ำ2ชิ้น2ชิ้น2ชิ้นเงี้ยแล้วเดี๋ยวพอเราได้ ชิ้นก็ก่อยมันก็เริ่มรวมได้นะมันก็จะทยอยมาเป็นสีฟ้าสีม่วงตามลำดับ ไม่รู้บวกได้กี่ดาวแต่แค่ดาวเดียวก็ยากจะแย่อยู่แล้วนะเท่านั้นก็ตอนนี้พลังก็เป็น 19.6% เลยนะโอ้โหเยอะจริงๆ <laughs> อีกช่องหนึ่งเนี่ยเปิดได้ตอนเลเวล28นะตอนนี้เลเวล27แล้วนะอีกนิดเดียวก็จะได้เปิดช่องแล้วนะก็จะพยายามหาสีม่วงมาใส่ให้ได้ โอเคซึ่งคราวนี้ ติดอยู่ที่ท้าทายรายวันด้วยนะเมื่อกี้เล่นท้าทายรายวันอยู่ก็ จะมาลองเล่นให้ดูนะ คือการเล่นไอ้พวกโหมดตรงเนี้ยท้าทายรายวันก็คือศึกท้าทายบอสสนามล่าหมูป่าอะไรเนี่ยนะ3อันแรกเนี่ยก็ไม่ยากมากนะตามเลเวลอะแต่ว่าสนามล่าหมูป่าเนี่ยก็ จะเพิ่มความยากได้เมื่อเราเล่นผ่านด่านไอ้ด่านหลักนะทุกๆ15ด่านถ้าไม่ได้เข้าใจผิดมันจะเพิ่มได้1ครั้งอ่ะ อันนี้ก็เพิ่มได้เป็นที่ความยากระดับ40นะอันนี้ไม่ยาก45ส่วนศึกท้าทายบอสอันนี้ค่อนข้างจะยากนะ มันศัตรูมันยากประมาณหนึ่ง ก็ให้เปลี่ยน ตัวละครเข้ามาตามจุดอ่อนของมันนะถึงจะมีโอกาสสู้ได้อย่างเมื่อกี้ก็เล่นเองก็เปลี่ยนเป็นธาตุลมเข้ามาสู้อะไรอย่างเงี้ย ส่วนการเดินทางแห่งเหวอันนี้คือยากมากนะ มันต้านไฟด้วยนะพวกนี้เพราะงั้นก็เลยเอาเป็นธาตุน้ำแข็งมาสู้นะเพราะว่ามีธาตุน้ำแข็งดีที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ไปลองสู้กัน สู้ให้ดู อันนี้ก็คือจะเลือกได้ทั้งหมด8เลเวลนะตอนแรกเราก็จะอัญเชิญตัวละครมาก่อน เราสามารถอัญเชิญปีศาจ อันนี้ไว้ตรงกลางได้นะเพื่อที่ว่าเขาจะได้แบบคอยสร้างตัวละครกัน แบบรอบๆทิศทางได้ทุกทิศทางนะ อันนี้มันก็จะยังเรียงตามลำดับแบบนั้น1 2 3 4 5เหมือนปกตินะเพราะงั้นเราก็ เลือกนิดนึงอยากให้ใครอยู่บนอยู่ล่างนะเลือกไป อันนี้จำเป็นมากนะอัญเชิญหลายชั้นน้ำแข็งต่อเนื่องยังไม่ค่อยจำเป็นอ๋อแล้วลืมบอกไปว่าเจ้าแม่มดน้ำแข็งที่ยิง โนวาเนี้ยได้เป็นระดับเลเวล อะไรรูปพระจันทร์สีแดงเลเวล1แล้วนะ <laughs> ออกมาเยอะมากก็ได้อัพเป็นพระจันทร์เลเวล1ซึ่งเก่งอยู่นะ แต่ว่ามันไม่ถึงกับเก่งมากมันจะเก่งแรงขึ้นตอนสู้กับบอสเพราะว่าเวลาเขายิงโนวาไปใช่ไหมแล้วพอโนวามันหายปุ๊บมันจะระเบิดอีกทีหนึ่งแต่ระเบิดทีที่2มันจะไม่มีน้ำแข็งที่พื้นแล้วซึ่งส่วนใหญ่ศัตรูมันจะหายไปแล้วมันจะตายแล้วมันจะยังไม่เดินเข้ามาแต่ถ้ายิงบอสมันก็คือระเบิดซ้ำระเบิดซ้ำอะไรเงี้ยก็ถือว่าใช้ได้ ไปดูกันว่าเป็นยังไง เดี๋ยวดูการยิงของแม่มดน้ำแข็งตัวเนี้ยนะ เขายิงมาเห็นไหมระเบิดบึ้มทางขวาเห็นไหมเสร็จแล้วพอหมดปุ๊บมันจะบึ้มอีกทีหนึ่งแต่บึ้มทีที่2มันจะไม่มี เจ้าพื้นน้ำแข็งนะถ้ามีด้วยโหดมากเลยนะ แต่ก็ไม่มีไม่เป็นไรมันก็ได้ damage อีกทีหนึ่งปังปังขึ้นมาก็ถือว่ารุนแรงแล้วนะ เนี่ยบึ้มซ้ำ แต่ศัตรูส่วนใหญ่ที่เป็นพวกลูกกระจอกธรรมดาจะไม่โดนนะเพราะว่า มันจะเดินเข้ามาคนละทิศทางไงแล้วมันแบบมันตายไปแล้วอีกตัวหนึ่งมันจะเดินเข้ามาไม่ทันจังหวะมันเร็วไป แต่ถ้าเป็นบอสอะโอเคมันจะยังยืนอยู่กับที่ตรงนั้นเราก็ระเบิดมันได้สบายเลย ไอตัวน้ำแข็งที่เป็นเสกลูกน้องเนี่ยถ้ามันอัพดาวได้เยอะๆนี่มันต้องเก่งมากเลยนะเพราะว่ามันสามารถที่จะช่วย ควบคุมให้เราไม่โดนโจมตีประชิดมากเกินไปเนี่ยมันคอยยืนอยู่รอบๆเราให้นะมันเสกได้ที่2ตัว3ตัวเนี่ยเก่ง แล้ว แม่มดเอลซ่าของเราเนี่ยก็คือแรงนะ แต่เป็นตัวที่รอเวลเหมือนกันนะ ก็ จริงๆแล้วตัวที่รอเวลทั้ง2ตัวมาอยู่ด้วยกันมันจะมีปัญหาชีวิตนะ <laughs> แต่เท่าที่เห็นเนี่ยรู้สึกว่า เสกหมีจะสำคัญกว่านะเสกหมีเนี่ยมัน ป้องกันชีวิตได้ป้องกันเพื่อนได้แล้วก็ยังมี damage ด้วยถึงแม้ว่าจะไม่รัวเท่าไหร่นะเทียบ damage แล้ว damage เขา จะด้อยกว่าเท่าที่สังเกตนะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับดาวหรือเปล่านะแต่ว่าเท่าที่รู้สึกก็คือ damage มันช้ากว่ามันแบบยิงจึ๊กจึ๊กจึ๊กแต่ว่า เขาปกป้องเพื่อนดีมากนะสังเกตว่าเพื่อนจะไม่ค่อยเสียเลือดเพราะว่ามีหมีออกมาคอยกันศัตรูไว้ให้ ก็น่าจะเคลียร์ได้เวลหนึ่งนะแล้วเวลถัดไปก็ไม่ไหวละชั้นที่18ชนะแล้ว โอเคอันนี้ก็สุ่มนะ มันให้น้อยอ่ะมันสู้แล้วเลเวลถัดไปไม่ไหวนะ 200 <laughs> skill ก็ไม่ให้แล้วให้แค่200เลยนะให้ตั้ง 20,000 จะไม่ว่าเลย โอเคอันนี้ต้องเพิ่มนะมันไม่แพ้พวกไฟฟ้าหรือเปล่าเดี๋ยวดูกัน อันนี้เพิ่มแรงฉุด เพิ่มได้แค่4เวลนะอันเชิญหลายชั้นเนี่ยเอามาก่อน น้ำแข็งย้อยหลายลำแล้วกันนะเพิ่ม ไม่รอดหรอกแต่ว่าก็สู้สุดชีวิตหน่อย ไว้ลายหน่อย ตื้อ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  เนี่ยมันจะไปติดพวกลูกน้องเรานะซึ่งลูกน้องเราเนี่ยถ้าเราอัพ ลด cooldown มาด้วยนะ จังหวะการเรียกลูกน้องมันจะคร่อมกันนะลูกน้องมันจะยังไม่หายไปในกรณีที่ยังไม่ตายแล้วมันจะเสกออกมาซ้ำแล้วมันก็ จะป้องกันแบบรอบๆได้ดีมาก ไปสู้เว้ย แล้วลูกน้องนี่ก็ยังอย่างที่บอกก็มี skill แบบระเบิดโนวาได้ด้วยนะถ้าเราอัพไปเยอะๆซึ่งถือว่าเก่งมากเลย เป็นตัวที่โกงมากๆตัวหนึ่ง เนี่ยมันลูกน้องของเราจะไปยืนกันไม่ให้ไอตัวเซนทอร์เข้าถึงตัวเราด้วยนะมันจะตีลูกน้องเราก่อน บางทีนะเนี่ยเห็นว่ามันเดินไปทุบลูกน้องเราแต่บางทีมันก็เดินฝ่ามาตีเลยนะมันแล้วแต่นะว่ามันอยากตีตัวไหนศัตรูแต่มันมีโอกาสไป target ลูกน้องเราไง โอ้ไม่ไหวแล้วแหละตายเอื้อ นางฟ้าก็คงช่วยใครไม่ทันแหละบอกนางฟ้าบอกว่าเหนื่อยมันพวกเธอเจ็บหนักกันเกินไปฉันก็ช่วยไม่ไหวจริงๆล่วงแล้ว ถึงบอสอยู่นะแต่ไม่ไหวละโดนลุมกระซวกไส้เอื้อเอื้อเอื้อ เรียบร้อย นี่ <laughs> ได้18ชั้นนะ นี่ก็ถือว่าไม่เลวนะส่วนตัวก็มองว่าเป็นการเล่นฟรีที่ ไต่อันดับได้ไม่เลวนะ อยู่อันดับต้นๆของเซิร์ฟเวอร์ไหมไม่รู้มีกี่เซิร์ฟเวอร์นะนี่ได้ ไอเทมชั้นดีมาเดี๋ยวไปผสมให้ดูนะ พวกนี้อย่าไปกดใช้เพชรนะมันไม่ค่อยคุ้มเราควรจะเอามาใช้เพชรเนี่ยก็คือไปใช้ในตรง Carnival 7 นะ เพื่อที่จะรับ ไอเทมตรงนี้ให้ได้เร็วขึ้นก็คือไปคอยซื้อเจ้าพวกโบนัส เดี๋ยวในวันพรุ่งนี้ก็จะได้ชิ้นนี้เพิ่มมาแล้วซึ่งอันนี้เป็นพลังบุตรปีศาจนะก็น่าจะดีเดี๋ยวเอาไปสลับกับชิ้นที่ไม่ได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคผสมให้ดูตรงผสมตรงนี้นะเราไม่ต้องเลือกเรากดไปเลย ปุ๊บได้เป็นสีฟ้ามา2อันนะไม่รู้ผสมได้กว่าไม่ได้แล้วนะไม่ซ้ำโอเค ก็ไม่ซ้ำก็ไม่ซ้ำก็ตามนั้นก็ไม่ได้นะอย่างที่บอกพวกนี้มันจะต้องตรงรุ่นนะถ้ามันข้ามรุ่นได้นะโอ้โหสีม่วงมาเร็วมากเลยมันไม่ให้ข้ามรุ่นไง แต่ถ้ามีสีม่วงอย่างที่บอกก็คือ มีสีม่วงที่เป็นธาตุเดียวกันซ้ำๆเยอะๆอาจจะเป็นคนละรูปแบบก็ได้นะ ให้เอามาผสมกันโดยที่ถ้ามันผสมกันไม่ได้บางทีเป็นเพราะว่าเราใส่อยู่นะพกพาอยู่ให้เราถอดออกมาก่อนแล้วก็ค่อยผสมกันได้นะ นั่นก็คือสิ่งที่ค้นพบมาในวันนี้นะก็ ไม่มีอะไรมากๆมันมีสั้นๆแค่นี้แหละเดี๋ยวจะไป <laughs> ผ่านด่านต่อนะเพื่อที่จะ ดูอีกว่ามันมีอะไรอีกนะในการที่จะ เอามาเล่าให้ฟังนะ เพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher.